เอาล่ะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะฮะวันนี้ครับเรานั้นเนี่ยจะมาสร้างสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มวลมนุษยชาติกันนะฮะเพราะว่าเรานั้นคือแมลงที่กระหายเลือดใช่ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อเกมว่า buggos และนี่ก็คือเกมใหม่ที่เรานั้นจะเปิดซีรีส์กันในวันนี้นั่นเองเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเราจะไปกันที่ New Game แล้วก็ Standard นี่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าพวก buggos นะเอาล่ะไปกันเลยฮะ The Home World ท่านผู้เฒ่าข้าต้องการที่จะออกไปฆ่านะเจ้านั้นนะยังเด็กเกินไปที่จะออกไปจัดการอะไรในตอนนี้ ท่านก็พูดอย่างนี้ตลอดแหละ ยังไงก็ตามเมื่อเจ้าอยู่บนดาวของข้าก็ต้องทำตามกฎของข้าดีงั้นผมนะเนี่ยจะออกไปตามหาดาวของตัวเอง ไปแล้ว หิวเหลือเกินกระหายเลือดอยากฆ่าอยากฆ่า อ้าวในที่สุดก็มาถึง เอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ฮะเรามาอยู่บนดวงดาวแห่งใหม่ที่เรานั้นเนี่ยอพยพมาใช่เพราะว่าเรานั้นกระหายในการฆ่าเหลือเกินก่อนอื่นเลยตรงนี้คือจุดที่เรานั้นเนี่ยตกมาใช่และสิ่งที่เราทำได้มีอะไรบ้างล่ะเนี่ยฮะเรานั้นเนี่ยจะไปทำการยึดครองมนุษย์ใช่ไหมเอาล่ะพื้นที่ตรงนี้สแคมลาเดนเอาโพสประชากรมนุษย์ผู้น่าสงสาร1 ใน 10รางวัลก็คือ DNA ที่เรานั้นจะสามารถมา Evolution Chamber หรือว่าทำการพัฒนาสายพันธุ์ของแมลงของพวกเราได้นั่นเองใช่ซึ่งโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โห แล้วมันต้องเก็บเยอะแค่ไหนวะเนี่ยเอาเป็นว่านะฮะเหมือนว่าด่านแรกเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ย1แต้มฉะนั้น ไปกันเลย และนี่ก็คือ รังน้อยๆของเรานั่นเองเราจะให้กำเนิด swarmer นั่นก็คือฝูงแมลงของเราไปทำการกัดกินเจ้าพวกมนุษย์ที่อยู่ในบริเวณนี้ใช่สิ่งที่เราทำได้มีอะไรบ้างล่ะเดี๋ยวฮะคุณผู้ชมฮะเวลาเราเนี่ยจะสร้างแมลงเนี่ยมันจะต้องมีนะฮะสิ่งที่เรียกว่าอาหารด้วยนะฮะสังเกตด้านซ้ายบนตรงนี้ แมลงของเรานั้นจะกินอาหารตรงนี้เป็นหลักยิ่งอาหารน้อยแมลงก็จะผลิตช้าถ้าอาหารเยอะแมลงก็จะผลิตได้เร็วยิ่งขึ้นใช่และตอนนี้ผมคิดว่าฝูงแมลงของเรานั้นน่าจะพร้อมที่สำหรับการ บุกโจมตีเจ้าพวกมนุษย์แล้วใช่ไหมไปกันเลย ไปเฮ้ยมนุษย์มันตบแมลงตายเลยว่ะคุณผู้ชมแต่ไม่ต้องห่วงฝูงแมลงของข้านั้นจะจัดการพวกแกให้เกลี้ยงอ่ะหมดแล้วเหรอ นี่คืออะไรเนี่ยนะฮะ บ้านของมนุษย์สำหรับอยู่อาศัยมีเลือดอยู่20 armor 1แต่ตอนนี้กำลังถูกฝูงแมลงของข้านั้นบุกโจมตีและก็ จบแล้ว <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายดายยิ่งนักอะนะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเราได้แต้มมาแล้ว1ผมคิดว่าเรานั้นควรจะมาพัฒนาสายพันธุ์ของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้อัพได้อันเดียวใช่มันคือ Swarmer Guidance นะฮะเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ Swarmer ของเรานั้นสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นและพวกมันนั้นจะฟังพวกเราอ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค แสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ค่อยเชื่อฟังเราใช่ไหมและเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกันต่อที่หมู่บ้าน 50 Peasant Village นะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะมนุษย์ผู้น่าสงสาร2ใน 10เอาล่ะที่นี่คือหมู่บ้านแห่งใหม่ของพวกมวลมนุษย์ใช่ไหม ข้านี่ก็หายเลือดเสียเหลือเกินเอาล่ะตอนนี้อาหารของเรามีอยู่ที่ 46 ถ้าเราเนี่ยกำลังเร่งการ product อาหารเนี่ย produce ขึ้นมาอีก 25% ถ้าอาหารเพิ่มขึ้นการผลิตแมลงของเราก็จะเร็วยิ่งขึ้นหรือว่าเรานั้นจะเพิ่มจำนวน 35% ในการที่จะมีแมลงเพิ่มมากขึ้นก็ได้ หรือว่า เพิ่ม1 Attack Damage และบุกโจมตีมันเลยก็แล้วกันไป เราพวกแมลงทั้งหลายจงบุกโจมตีเจ้าพวกมนุษย์นั่นซะนี่อะไรกันล่ะเนี่ยฮะ กำแพงของพวกมันอย่างนั้นเหรอคิดว่าจะขวางกั้นเหล่าแมลงของข้าได้อย่างนั้นหรือไง เอาล่ะเรียบร้อยบุกเข้าไปกำแพงแตกแล้ว แล้วมันมีบ้านโอ้โหบ้านเยอะบ้านน้อยเต็มไปหมดเรียบร้อยตายหนึ่ง กัดมันเข้าไป นั่นแหละดิบุกเข้าไปแล้วทำไมไม่โจมตีมนุษย์วะเนี่ยมาแทะกำแพงอยู่นั่นแหละเป็นปลวกหรือไงเอาล่ะเรียบร้อยถือว่าทำได้ดีบุกตรงนี้มันเลยทำลายที่อยู่อาศัยของพวกมันเดี๋ยวพวกมันก็ตรอมใจตายกันเองแหละเอาละบุกเข้าไป ไหนดูซิตอนนี้บ้านของเราเป็นไงบ้างเนี่ยฮะเราสามารถคลิกขวาเพื่อทำการหยุดเหรอ อ๋อมีสั่งหยุดได้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีและตอนนี้ 41/100 และตอนนี้เหมือนว่าจะเหลือมนุษย์แค่ คนเดียวใช่ แกนั้นคือเหยื่อรายสุดท้ายของเหล่าฝูงแมลงของข้าใช่ใช่ใช่บุกไปเจ้าพวก swarmer กัดอุ้ยมัน ตบตายเลยเอาละและตอนนี้เราก็สามารถยึดมาได้เอาละตอนนี้เราได้มาอีก2แต้มนะฮะคุณผู้ชมฮะสิ่งที่เรานั้นเนี่ยควรจะพัฒนาเนี่ยมีอะไรบ้างไหนดูซิด้านซ้ายของเราSharper Front Claw อ่ะ กรงเล็บของแมลงของเราอย่างนั้นเหรอ เพิ่ม damage 1ไว้คุณผู้ชมฮะน่าสนใจนะหรือว่าจะเป็นอันนี้ทำการควบคุมแมลงได้ดียิ่งขึ้นมันจะฟังได้มากขึ้นการควบคุมเนี่ยก็ดูเป็นสิ่งสำคัญจริงไหมหรือว่าจะเป็นเพิ่มอัตราการวางไข่เพิ่มความเร็วในการเกิด 25% เอาเป็นอันนี้ดีไหม Medium Swarm Size เหมือนว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเกิดได้ครั้งหนึ่งเนี่ยมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมฮะ เพิ่ม Hive อย่างนั้นเหรอ น่าสนใจนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการเร่งการเติบโตของเหล่าแมลงของเราได้ดี หรือว่าจะเป็นอันนี้ อันนี้เนี่ยจะทำให้ความจุของการเกิดเนี่ยเพิ่มมากขึ้น 30 ทำให้เจ้าพวก swarm นั้นเนี่ยมีมากขึ้นอย่างตอนแรกเนี่ยเรามีอยู่ 100 เพิ่มอีก 30 เป็น 130 ผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยควรเร่งอัตราการเกิดของมันก่อนนะทำให้มันนั้นเนี่ยมีขนาดรังที่ใหญ่มากขึ้น เวลาเกิดเนี่ยได้เกิดแบบบึ้มๆนะฮะเอาละไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราได้มา 2 แต้มไม่ใช่เหรอวะทำไมอัพอันเดียววะเนี่ย และเดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะ ถ้าเราเนี่ยอัพไปด้านขวาเนี่ย The Defender แมลงชนิดใหม่เหรอเขาบอกว่ามันเนี่ยจะเคลื่อนที่ช้าโจมตีระยะไกลนะฮะ เจ้านี่เนี่ยมีเลือดที่มากขึ้น ความแข็งแกร่งในการป้องกันค่อนข้างสูง น่าสนใจไหม เป็นแมลงสายป้องกัน เจ้า The Builder นี่คืออะไรเนี่ยฮะ The Builder นะเนี่ยจะเป็นแมลงก่อสร้างฮะคุณผู้ชมฮะ มันนะเนี่ยจะทำให้เรานั้นสามารถสร้าง Hive เนี่ยหรือว่ารังเนี่ยทำการขยายอาณาเขตของเราไปได้เว้ย เอ้ยผมคิดว่าเรา reset และมาทางนี้เพิ่มความเร็วในการเกิดและก็ไปสร้าง The Builder กัน เผื่อว่าเรานั้นเนี่ยมีรังเยอะๆเนี่ยขยายอาณานิคมออกไปแล้วทำการบุกโจมตีพวกมันจากหลายๆทิศทางเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเรานั้นจะข้ามแม่น้ำไปเพื่อจัดการบุกเจ้านี่ Protective Task Heap นะฮะ มีมนุษย์ผู้น่าสงสารที่ very dangerous อันตรายอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเราข้ามไปที่นี่วิอันตราย มีแต่มนุษย์อันตราย เอ้ย อันนี้ painful experience ประสบการณ์ที่เจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ แต่ถ้าด้านซ้ายของเราเนี่ย defensive ditch town เนี่ย อันตรายเล็กน้อยคุณผู้ชมฮะ ผมคิดว่าเราเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันดีกว่า ไป เอาละตอนนี้เราก็ไม่ อุ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เราเจอกับพลทหาร yes sir เอาละเจ้าพวกแมลงบุกเข้ามาได้เลย บ้านะคุณผู้ชมฮะ เอาละเดี๋ยวนะ นี่คืออะไรเนี่ย builder มันกำลังสร้างอะไรอยู่วะเนี่ย หรือว่าเป็นการขยายพื้นที่เพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะสามารถสร้าง hive เพิ่มได้ อ๋อ อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวผมลองสร้างดูฮะคุณผู้ชมฮะ ถ้าสร้างไว้อย่างนี้ ผมคิดว่ามันจะต้องมีพื้นเนี่ยให้แบบเต็มก่อน เมื่อพื้นเต็มเนี่ยเราถึงจะสร้างได้ ฉะนั้นเนี่ยเราเอาออกไปก่อนก็แล้วกันนะ ตอนนี้ฮะเราเนี่ยมาเร่งสร้างเหล่าฝูงแมลง เอ้ยจะไปไหนกันล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบุก อย่าเพิ่งบุก โอ๊ย โดนยิงตายเลย บ้าเอ้ย ไอ้พวกทหารพวกนี้เฮ้ยรีบบุกไปไหนกันล่ะเนี่ยฮะ เหล่าฝูงแมลงของข้ายังไม่พร้อมเลย เอาล่ะตอนนี้นะฮะ การขยายอาณานิคมของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้ว เหล่าฝูงแมลงของเราเนี่ยกระจายพื้นที่แล้ว เดี๋ยวรอข้าสักแป๊บหนึ่ง รอข้าก่อนเธอเอาล่ะเดี๋ยวนะ แล้วทำไมมันไม่ขยายขึ้นไปตรงนี้สักทีวะเนี่ยแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่เนี่ย เอาบุกมันก่อนเลยแล้วกันคุณผู้ชมฮะ ผมว่าฝูงแมลงของเราเนี่ยน่าจะเพียงพอต่อ โอ้ย ข้างล่างมันมาช่วย โอ้ นี่ไงกัดมัน กัดมันลูกพ่อดีมาก เอาละตายหนึ่ง เอาละจัดการทหารได้หมดเนี่ย ผมคิดว่าเหล่ามนุษย์พวกนี้ก็น่าจะไม่สามารถต่อกรกับเราได้นะจริงไหม เรียบร้อยฐานตายอีกหนึ่งเอาละเหลืออีกหนึ่งใช่ไหมตรงนี้เอ้ยบุกมันเลยแล้วกันที่เหลือก็ทำการผลิตเหล่าลูกสมุนลูกกระจกของข้าออกมาเรื่อยๆเข้าใจไหมเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเรากำลังเร่งสร้าง ยิงอีกยิงเก่งเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ตัวข้างในมันช่วยยิงป่ะเมื่อกี้ ใช่โอ้ยโอ้นี่ไงมันยิงทะลุกำแพงออกมาเหรอ โอ้ยกำแพงนี่มันแข็งแกร่งเสียเหลือเกินเอาล่ะกำแพงแตกแล้วบุกมัน <laughs> ไปทางนี้ทำไมวะเนี่ยหรือว่าเรานั้นควรจะ เพิ่มการควบคุมมันใช่คุณผู้ชมฮะผมคิดว่าถ้าเราเนี่ยเพิ่มการควบคุมเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้และตอนนี้ฮะผมทำการสร้างไฮฟ์เพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว แล้วมันใช้ยังไงวะเนี่ย ไม่เห็นมันสร้างเลย นั่นน่ะสิ เอาเป็นว่าจะสร้างไม่สร้างก็ไว้ทีหลังก็แล้วกันและตอนนี้ฮะมาแล้วบุกทะลวงเข้ามาแล้วเอาละบุกมันกำแพงแตกแล้วทุกคนลุยมันเลยเดี๋ยว แมลงเราเหลือกระจิ๊ดเดียวแล้วเนี่ย ให้ตายเถอะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเราแมลงของเราเนี่ยเหลือนิดเดียวแล้วผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยควรจะรวบรวมเนี่ยฮะกองกำลังของเราเนี่ยให้เยอะก่อนแล้วค่อยบุกไปทีเดียวใช่และไอ้นี่มันสร้างไม่ได้สักทีวะเนี่ยเอาเป็นว่า ยกเลิกไปแล้วกันผมคิดว่าถ้ามันเนี่ยสร้างไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นะจริงไหมเอาละจงฟักตัวขึ้นมาเหล่าฝูงแมลงของข้าใช่และเดี๋ยวข้านั้นจะไปบุกทะลวงพวกมันในทีเดียวเอาล่ะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเราเนี่ยเริ่มบุกจากด้านซ้ายก่อนอาจเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะมันมีทหารแค่ตัวเดียวใช่ไปกันเลยเหล่าฝูงแมลงของข้า ไปยังวะเนี่ยนี่มันไปกันยังวะเนี่ยฮะกำลังเดินไปใช่นี่ไงมนุษย์ไปหนึ่งเอาละอันตรายมากๆฮะสำหรับเจ้าพวกพลทหารพวกนี้ จัดการมันนั่นแหละมันมีแค่ตัวเดียวมันยิงพวกเราไม่หมดหรอกจริงไหมเอาละบุกทะลวง ไป นั่นแหละดีกัดกินบ้านช่องพวกมันให้มันไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วเดี๋ยวมันก็อดตายเองใช่ดีมากดีมากดีมากเอาละตรงนี้หมดแล้วฮะคุณผู้ชมฮะต่อไปมีทหารตรงนี้อยู่ตัวหนึ่งลุย เดี๋ยวนะถ้ามันวิ่งผ่านตรงนี้เราจะโดนโจมตีใช่ไหมแต่ผมคิดว่าเราน่าจะสามารถฝ่าไปอุ๊ย เอามันก่อนเลยแล้วกันไอเนี่ย ยืนขวางกัดตายเรียบร้อยหนึ่งไอ้เจ้านี่อีกตัวหนึ่งไปรีบแทะกำแพงทำไมวะเนี่ยฮะ ผมอยากจะลองสร้างรังขยายมาตรงนี้แล้วกันบึ๊บ หรือว่าการขยายรังเนี่ย เราอาจจะต้องมาสร้างไว้แบบนี้เป็นการแบบขยายโคโลนีออกมาตรงนี้เพื่อขยายอาณาเขตของเราออกมาไว้คุณผู้ชมฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีและเดี๋ยวเรานะเนี่ยก็จะส่งเจ้าพวกแมลงที่มันมีชื่อว่า นี่เจ้าพวก builder นะฮะแมลง builder เนี่ยมาทำการสร้างโคโลนีของเราในบริเวณนี้ น่าจะใช่นะน่าจะเป็นวิธีการใช้อย่างนั้นแต่เดี๋ยวนะ เผลอแป๊บเดียวมันกัดคนตายเกลี้ยงเลยเหรอเอาละและที่นี่ก็ตกเป็นของเราฝูงแมลงใช่ไหมเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะเอาละและตอนนี้เราก็ได้มาอีก2แต้มนะฮะคุณผู้ชมฮะสิ่งที่เรานั้นเนี่ยควรจะทำการสร้างและพัฒนาเนี่ยมีอะไรบ้างไหนดูซิการควบคุมอย่างนั้นเหรอ เพิ่มการควบคุมสักหน่อยไหมเพิ่มการควบคุมไป1นะฮะและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเพิ่มการผลิตและไป Defender ดีไหมหรือว่าเรานั้นจะเน้นไปที่การขยาย colony ดีวะจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่า The Builder เนี่ยมันจะสร้างพื้นเขียวๆใช่ไหมคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เนี่ยไอ้พื้นเขียวๆเนี่ยเขาบอกว่ามันคือ Nutrient Glue นะฮะเจ้าพวกนี้เนี่ยจะเป็นสารอาหารให้แก่เจ้าพวกแมลงของเราเว้ยเฮ้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะมีเพิ่มเติมเนี่ย damage นะ เหล่าฝูงแมลง swarmer ของเราเนี่ยจะได้ทำการโจมตีเจ้าพวกมนุษย์ได้แบบแรงยิ่งขึ้น และเดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะจากการดูสายใยของมันเนี่ยถ้าสมมุติเราเนี่ยทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมี The Boom Slug นะฮะแล้วก็ The Warrior ถ้าสมมุติเราเนี่ยอัปเกรดอันนี้เข้าไปเนี่ย Medium Swarm Size นะฮะถ้าเราอัปเกรดเจ้านี้ขึ้นไปและอัพตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะทำการปลดล็อก The Warrior เว้ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยว่างั้นไหมเอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะมาอัปเกรดมันทีหลังแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรานะเนี่ยจะต้องไปเก็บแต้มของเรามาก่อนฮะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นที่นี่แล้วกัน Disgusting Hamlet เหล่ามนุษย์สุดแสนอันตราย 4 หน่วยใช่มี 4/10 4/10 ตอนนี้เรากำลังเพิ่มพูนเหล่า swarmer ของเราอยู่พร้อมกับการผลิต nutrient ของเราหรือว่าสารอาหารของพวกเรานั่นเองเอาละดีมากพวกแกเร่งการผลิตเข้าซ่าขอสำรวจหน่อยสิเอ้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกันเลยเนี่ยฮะ Command Center The Human Stronghold มันจะทำการสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่ไงคุณผู้ชมฮะเห็นปะ มันมีมนุษย์เพิ่มขึ้นนี่มันแข่งขยายเผ่าพันธุ์กับพวกแมลงอย่างเราอย่างนั้นเหรอ พวกแกนี่กล้ามากเลยนะฮะพวกแกนี่กล้าเกินไปแล้วเอาเป็นว่าถ้าสมมติเรานะเนี่ยขยายไฮฟ์ของเราเนี่ยมาไว้ตรงนี้ อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้แล้ว แมลงมันเจาะกำแพงออกมาทำไมวะเนี่ยฮะ สงสัยมันอยากจะฆ่ามากๆคุณผู้ชมฮะมันกระหายเลือดมัน murder ใช่มันหิวมันกระหายมันต้องการจะฆ่าฟันมนุษย์ไปกันเลยข้าต้องการฆ่าเอ้ยทหารบุกทหารบุกเอาดิมาเลยมาเลยมามีแค่ตัวเดียวมันจะยิงหมดได้ยังไงวะฮะคุณผู้ชมฮะหรือว่าเราบุกทำลายมาเลยดีดูซิว่าไหวไหม ไปเลยฝูงแมลงของข้าเอาละทำลายมันบุกเข้าไป นั่นแหละมีทหารอยู่แค่3หน่วยเท่านั้นไปกัดกำแพงทำไมกันล่ะเนี่ยฮะเอาละคุณผู้ชมฮะทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิกัดมันเอามันให้ตะหยุดก่อนหยุดก่อนพลทหารของข้ากลับมาใช่ฝูงแมลงของข้ากลับมาก่อนเร่งทำการผลิตทำการ swarm ขึ้นมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ไม่งั้นเดี๋ยวผมบอกเลยว่ามีปัญหาแน่ๆเลยละแล้วทำไมมันไม่สร้างไฮให้เราสักทีวะคุณผู้ชมฮะแจ้งศูนย์แจ้งศูนย์มีฝูงแมลงอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมฮะเจ้าพวกมนุษย์นั้นเนี่ยมันแอบมาแล้วมันแจ้งจริงป่ะวะเนี่ยฮะทำไมมีทหารเดินมาตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยคุณผู้ชมฮะเผลอแป๊บเดียวมันบุกมา เดี๋ยวนะ มันไม่ได้ทำไมทหารมันเยอะจังวะ มันแอบผลิตเพิ่มใช่ไหม คุณผู้ชมฮะมันแอบผลิตทหารเพิ่มใช่ไหมโอ้โหแล้วตรงนี้อีกมหาศาลผมคิดว่าสิ่งที่เราควรทำเนี่ยคือการทำลาย command center ของมันให้เร็วที่สุดเว้ยไม่งั้นเนี่ยมันจะผลิตทหารออกมาเรื่อยๆ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นมันตีแล้วไปลุยมันเลย นี่ไงกัดไปหนึ่งกัดไปสองนั่นแหละดีเฮ้ยดีดีดีทำลายมันได้ทำลายมันได้คุณผู้ชมฮะทำลายมันได้ไปนั่นแหละทำลาย command center มันถ้าทำลายเจ้านี้ได้เนี่ยอ้าวเรียบร้อยกระจุยกระจายหายไปหนึ่งเอ้า แบบนี้ก็จบแล้วสิเดี๋ยวเอาละบุกโจมตีพวกมันและดูนี่คุณผู้ชมฮะเจ้าพวก builder ของเราเนี่ยมันกำลัง <laughs> อะไรเนี่ยกำแพงแตกยางกำแพงแตกแล้วบุกไปสิ นั่นแหละดีทำลายพวกทหารไปมีอยู่กี่ตัว1ตัว2 3 4โอเคไม่มีปัญหาข้าคิดว่าข้านั้นน่าจะสามารถจัดการพวกมันได้หมดนะเอาละเหลือแค่ทหารข้างล่างนั่น ผมคิดว่าเราเนี่ยควรจะพัฒนาเรื่องการควบคุมฝูงแมลงเว้ยสังเกตเห็นไหมบางตัวเนี่ยมันไม่ยอมบุกมาเว้ยเนี่ยมันเดินด็อกเด็กด็อกเด็กทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อย่างว่าแหละนะแมลงเนี่ยบางตัวมันก็เชื่อฟังบางตัวมันก็ไม่เชื่อฟังใช่แต่ตอนนี้ข้าคิดว่าข้าน่าจะสามารถยึดครองพื้นที่แห่งนี้ได้และไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกจริงไหมเอาละเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วเหลือแค่บ้านด้านบนตรงนั้นเมื่อเราจัดการเสร็จปุ๊บเนี่ยพื้นที่แห่งนี้ก็จะตกเป็นของเราโดยปริยายใช่เอาละหลังสุดท้ายจัดการพวกมันดีมากเราพวก buggos ทั้งหลายได้มา2นะเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะทำการอัปเกรดเนี่ยไปทาง The Warrior เพื่อที่เรานั้นจะได้พลทหารตัวใหม่มาจัดการพวกมันใช่นี่อะไรวะเนี่ยฮะ อ่ะเพิ่มขนาด Hive Inorganic Nutrient Harvest เนี่ยอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้เจ้าพวก buggos ของเราเนี่ยได้ nutrient หรือว่าสารอาหารเนี่ยจากการทำลายสิ่งก่อสร้างถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีคุณผู้ชมฮะฉะนั้นบ้านเมืองต่อไปที่เราจะบุกนั้นเนี่ยเป็นที่ไหนกันดีล่ะเนี่ยเฮ้ยจะว่าไปสังเกตเห็นไหม เวลาเราบุกที่ไหนได้เนี่ยมันจะมีรังของเราเนี่ยโผล่ขึ้นมาเห็นปะสีม่วงๆตรงเนี้ยและเอาเป็นว่าตอนนี้พื้นที่ที่เราเนี่ยควรจะไปเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้ฮะ Protective Trash Heap เนี่ยอันนี้เนี่ย very dangerous อันตรายแบบมากๆ5ใน 10 ส่วน ลุยกันเลย เอาล่ะพื้นที่โอ้โห อยู่กันเป็นป้อมปราการเลยคุณผู้ชมฮะดูดิมันสร้างเป็นกำแพงขึ้นมา ถือว่าเป็นอะไรที่อันตรายเดี๋ยวเรานะเนี่ยต้องรีบบุกยึดป้อมปราการตรงนี้และเราอาจจะทำการสร้างไฮฟ์หรือว่ารังของเราเนี่ยไว้ตรงนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีครับคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่า เร่งการผลิตจำนวนของแมลงของเราก่อนและเดี๋ยวเราน่าจะทำลายป้อมปราการตรงนี้ของพวกมันให้ราบเลยเอาล่ะเราพวกแมลงรวมตัวมาหลบซ่อนอยู่ตรงนี้ก่อนเจ้าบูทหารพวกนั้นเนี่ยมันคงไม่บุกมาในเร็วๆนี้หรอกมั้งสังเกตว่ามันนั้นเนี่ยยืนจุ้มปุ๊กอยู่กับที่ใช่เอาละมารวมตัวที่นี่ที่เหลือนั้นเนี่ยก็จัดการไปนะเจ้าพวก builder ให้ builder นั้นเนี่ยมันทำการขยายเผ่าพันธุ์ของมันไปนะทำการขยายพื้นที่ให้มันผลิตอาหารเดี๋ยวนะ อาหารเริ่มน้อยว่ะ เร่งการผลิตอาหารก่อนดีกว่านะฮะเมื่อผลิตอาหารได้เยอะเนี่ยเราก็สามารถ swarm ได้เยอะแล้วเดี๋ยวนะ Command Center เอาละคุณผู้ชมฮะเราจะปล่อยทิ้งไว้นานไม่ได้ผมบอกเลยว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ยมีปัญหาแน่ๆหรือว่าเรานั้นเนี่ยจะลองบุกเลยดีเอาเป็นว่าโจมตี <laughs> เสียงแหบโจมตีป้อมปราการของพวกมันใช่โจมตีนั่นแหละกำแพงมันแตกแล้วอุ้ยได้อาหารด้วยเหรอเอาละเรียบร้อยแตกหนึ่งไปกันเลยนั่นแหละดีดีบุกเข้าไปเรียบร้อยแตกสองบุกเข้าไปตรงนี้นี่แทะมัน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 เรียบร้อยตัวที่3เกลี้ยงถือว่าทำได้ดีฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวนะเฮ้ยเราผลิตแมลงเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นบุกมาเลยไม่ต้องสนใจคุณผู้ชมฮะเพิ่มเป็น damage นี่เราเร่ง damage นะบวก1 attack damage all buggos นะฮะทำให้ buggos ของเราเนี่ยโจมตีแรงขึ้นกำแพงหนา2ชั้น แต่ไม่ต้องห่วงเรากำลังบุกได้ดีเรามาสร้าง hive ไว้ตรงนี้1อันไม่รู้ว่ามันจะมาสร้างให้เราหรือเปล่านะก็หวังว่าจะมาสร้างนะแล้วก็ขอเป็นเจ้า Swarmer ไม่ใช่ The Builder เนี่ยมาแถวนี้นะฮะมาทำการสร้างพื้นที่ของมันไว้ตรงนี้และตอนนี้ฮะ Command Center แตกแล้วเอาล่ะข้าคิดว่าข้าน่าจะสามารถชนะได้โดยง่ายได้เลยล่ะเอาล่ะบุกโจมตีพวกมันจัดการทหารก่อนเดี๋ยวมันยิงพวกเราไส้แตกหมดเอาล่ะเหลือทหารแค่ตัวเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมฮะ และ ชัยชนะก็ตกเป็นของพวกเราใช่และ ก็ไม่ได้สร้างรังเพิ่มสักทีวะเนี่ย มันช่างง่ายได้เสียยิ่งนักว่างั้นไหมคุณผู้ชมฮะ เรียบร้อยนี่คือบ้านหลังสุดท้ายของพวกมนุษย์ใช่ไหมแอบซ่อนอยู่นี่หลังหนึ่งรีบมาจัดการเร็วเข้าเจ้าพวก swarmer ทั้งหลาย
โจมตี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 อะจ้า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 
เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องยากเลยจริงไหมเอาละและตอนนี้เราก็ได้มาอีก2แต้มไหนดูซิ2แต้มเนี่ยเราจะสามารถอัปเกรดได้ถึง เดี๋ยว ไกลจังวะเนี่ยฮะ ไกลยังอะเราเนี่ยก็จะทำการอัปเกรดเพื่อเพิ่มขนาดมันนะฮะเพิ่มขนาด hive ของเราเนี่ยให้มันทำการวางไข่ได้เพิ่มมากขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าเจ้า max hive ของเราเนี่ยมันจะขยายขึ้นเมื่อไหร่นะแต่ก็เจ้านี่อันนี้อะไรเนี่ยฮะเจ้าสิ่งนี้จะทำให้ selective breeding program จะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเรานั้นเนี่ยจะให้มันเนี่ยวางไข่ของ buggos ประเภทไหนเว้ยคุณผู้ชมฮะหรือว่าแมลงประเภทไหนนั่นเองซึ่งมันจะเพิ่มราคาเพิ่มขึ้นอีก 25% สำหรับ remaining bug แมลงที่เหลือแมลงที่เหลือ remaining เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองดูก็แล้วกันฮะคุณผู้ชมฮะน่าจะเหลือแค่สถานที่สุดท้ายแล้วที่นี่ใช่ไหม Regrettable Looking City ประสบการณ์ที่แสนจะเจ็บปวด 6/10 ผมคิดว่าที่นี่เนี่ยน่าจะโหดเอาเรื่องฮะไปเอาละเจ้าพวกมนุษย์เอ๋ยไหนดูซิ Command Center 2 อันคุณผู้ชมฮะและ วิเดี๋ยวนะพื้นที่ของเราเนี่ยแคบมาก ทำเป็นเล่น เอาไงดีคุณผู้ชมฮะ เร่งเพิ่มอาหารก่อนใช่ ถ้าอาหารมีการผลิตก็จะมา เอาละเร่งมือเข้าเร่งเอ้ยจะโผล่ไปไหนแล้ว เดี๋ยวก็มันรู้ตัวแล้วมันก็บุกเข้ามาแล้วเฮ้ยเงียบไว้ เราเนี่ยต้องอย่าให้มนุษย์มันรู้ตัว ถ้ามันรู้ตัวเนี่ย เดี๋ยวมันป้องกัน ฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปแบบเซอร์ไพรส์มัน เข้าใจไหมผลิตเข้าไปดีมาก เอ้ยจะว่าไปเนี่ยถ้าเราอัปเกรดเจ้าพวก builder เนี่ยเราอาจจะสามารถสร้างอะไรพวกนี้ได้เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคุณผู้ชมฮะหรือว่าเรานั้นเนี่ยควรจะไปพัฒนาทางด้าน builder ก่อนเราอาจจะสร้างบางสิ่งบางอย่างได้เพิ่มมากขึ้นก็ได้ น่าสนใจจริงไหมเอาเป็นว่าตอนนี้ผมคิดว่าฝูงแมลงของเราเนี่ยใกล้เต็มแล้วบุกด้าน ด้านไหนดีวะ เอาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยโอ้โหมนุษย์บุกเรียบร้อยหายเอาละเจ้าทหารตัวนี้แกต้องตายแน่ๆค่ะบอกเลย ดูมันยิงมันยิงยิงนี่ ยิงเหรอยิงเอาละปรับเป็น damage +1แล้วบุกทะลุพวกมันไปเลยแทะกำแพงมันนั่นแหละดีแทะกำแพงมันเพิ่มค่าอาหารของเราเอาละมันตายไปหนึ่งเหลือทหารอีกตัวหนึ่งแถวนี้เอาทหารพวกมันก่อนแล้วเดี๋ยวเรานั้นนี่จะบุกไปที่ command center ของพวกมันใช่ไปกันเลย เมื่อว่าแถวนี้ทหารมันจะตายหมดแล้วเรากำลังบุกโจมตีโอ้โหโอ้โหทหารมันเยอะทหารมันเยอะทหารมันเยอะมันแย่เอาละอุ้ยบุกมาได้คุณผู้ชมฮะบุกมาได้ถ้าสมมุติเราเนี่ยสามารถทำลายตรงนี้ได้หมดเนี่ยบอกเลยว่าไม่ครณามือพวกเราพื้นที่แห่งนี้จะต้องตกเป็นของเราอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เหมือนว่าจะ แมลงของเราแล้วเนี่ย มัวแต่ไปแทะกำแพงไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วฝูงแมลงมาอีกแล้วล่ะสิเอาเป็นว่าข้าขอเลือกให้มันนั้นทำการ เดี๋ยวนะเราต้องเลือกอันไหนวะเนี่ยอันนี้ใช่ไหมเราต้องปิดอันนี้เพื่อให้มันเนี่ยให้กำเนิด ให้กำเนิดแต่ swarmer พอแล้วนะฮะสำหรับ The Builder เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้มันเยอะเกินไปแล้วเอาละบุกเข้าไป เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันบุกมาทางนี้หยุดก่อนหยุดก่อนไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้วเอานี่ก่อนมันกำลังบุกฐานเราใช่ต้องจัดการพวกมันก่อนที่มันจะถึงฐานทัพของเราถ้ามันถึงฐานทัพของเราเนี่ยเราอาจจะพ่ายแพ้ได้เอาละโจมตีแถวนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบุกโอ้โหเดี๋ยว ทหารมันออกมาเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมฮะ ทำเป็นเล่นผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยควรจะเร่งค่า nutrient ของเราเพิ่มเติมขึ้นมาก่อนใช่เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโจมตีทหารไม่ใช่โจมตีบ้านปะโท กัดมันนั่นแหละดีเรียบร้อย เอาล่ะเหมือนว่าด้านซ้ายจะหมดละมีทหารโผล่ขึ้นมาคุณผู้ชมฮะ ถ้าเรามาสร้างไฮไว้แถวนี้ได้ไหม คุณผู้ชมคิดว่ามันจะสร้างไหม ส่งThe Builder มาสิมี The Builder อยู่4ตัวผมไม่รู้ว่ามันจะไปหรือเปล่าแต่โอ๊ย มันมีทหารมาดักยิงเรา มานี่มานี่จัดการพวกมันเลย เดินผ่านใช่ไหมเดินผ่านจัดการมันระหว่างทางจัดการมาให้หมดเลยนั่นแหละกัดมันกัดมันดีมากดีมากดีมากนั่นแหละดี เฮ้ยเดี๋ยวนะอาหารหมดคุณผู้ชมฮะอาหารหมดอาหารหมดแมลงไม่เกิดเอาละตอนนี้เยอะแล้วบุกเข้าไป command center ของมันต้องพังเพื่อลดอัตราการเกิดของทหารใช่ใช่ใช่มาแล้วคุณผู้ชมฮะทำได้ดีทหารมันตายทหารมันตาย command center เอาให้แตกเอาให้แตกนี่ดีดีมากดีมากบุกไปก่อนเรียบร้อยทหารตายไปอีก ผมคิดว่าเราน่าจะสามารถชนะศึกในครั้งนี้ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวดิเฮ้ยบุก command center ไง command center เห็นนี่ไหมเนี่ยติ๊กไว้ตรงเนี้ยติ๊กไว้ตรงเนี้ยจัดการ command center ก่อน หรือว่าเอาทหารก่อนดีวะทหารก่อนก็แล้วกันมันเนี่ยยิงอยู่นั่นแหละคุณผู้ชมฮะแล้วทหารเกิดมาใหม่ ทำเป็นเล่นแมลงของเราออกมา เอาเป็นว่าเพิ่ม attack มา และไอ้ The Builder เราไปไหนหมดวะเนี่ย เพิ่ม The Builder ออกมาไปบุกโจมตีพวกมัน Command Center มันแตกแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมฮะและชัยชนะก็ตกเป็นของเหล่า Swarmer ฮินั่นเองดู The Builder ดิมันไม่ยอมทำหน้าที่ของมันเลยคุณผู้ชมฮะผมคิดว่ามันจะต้องมีวิธีในการสั่งมันได้ดีกว่านี้ฮะแต่ตอนนี้เนี่ยขอจัดการเจ้าพวกมนุษย์ก่อนก็แล้วกันนะโจมตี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 เอาละพังมันซะ เรียบร้อยเอ้ายังไม่หมดเหรอ เฮ้ยโอ้โหยนี่แกมาหลบรอดสายตาเหล่าฝูงแมลงของข้าได้ยังไงกันล่ะเดี๋ยวฮะบุกเข้ามาโจมตีพวกมันนั่นแหละ อุ้ยมันตบแมลงสู้เหรอเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะในที่สุดข้าก็สามารถกำจัดมนุษย์ได้หมดดวงดาวแล้วใช่ไหม อุ้ย ยังไม่จบคุณผู้ชมฮะ
แต่นะฮะสำหรับใน part นี้เนี่ยขอหยุดเอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะฮะสำหรับแผนการในการยึดครองดวงดาวแห่งนี้และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้น ไว้เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไปก่อนนะบายจ้า